มีการกล เอาฟางหญ้ามาผูก เตียงโพ
หนังใหญ่มหรสพเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยจนปัจจุบันนี้พูดได้ว่า กลายเป็นศิลปะการแสดงที่หาดูได้ยากยิ่ง จะมีก็แต่ที่จัดแสดงอยู่ตามพิพิธภัณฑ์ ที่มีเห็นเป็นการแสดงก็จะเหลือหลักๆอยู่ก็คือที่จังหวัดระยองที่วัดบ้านดอนและหนังใหญ่วัดขนอนที่จังหวัดราชบุรี ความเป็นศิลปะชั้นสูงจนในยุคก่อนนั้นถือกันว่า ในงานใดก็ตามที่มีมหรสพหลายอย่าง เมื่อหนังใหญ่จะทำการไหว้ครูก่อนการแสดง มหรสพทุกชนิดในงานนั้นจะเป็นลิเกเป็นโขนละครก็จะมาร่วมไหว้ครูด้วยเสมือนเป็นครูของศิลปะการแสดงทุกอย่างเลยทีเดียว แล้วไฉนหนังใหญ่ที่เห็นกันอยู่นี้จึงมีเด็กเล็กเด็กน้อยมาเล่นอยู่ด้วย ออมสินเด็กน้อยวัยเพียงสองขวบมีพ่อเป็นนักแสดงหนังใหญ่ของวัดบ้านดอนที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง หนังใหญ่ของที่นี่เกือบจะสูญสลายไปแล้วแต่หลังจากที่มีการฟื้นฟูสืบทอด โดยการเก็บตัวหนังเก่าแก่ที่เป็นฝีมือของช่างชาววังสมัยกรุงศรีอยุธยาไปจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์แล้วสร้างตัวหนังใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้ในการแสดงผู้แสดงชุดปัจจุบันเป็นเด็กๆในละแวกใกล้เคียงวัดบ้านดอนมารับการสอนการฝึกหัดแล้วสืบทอดกันมาโดยระบบพี่สอนน้อง
บางคนอาจจะนึกไม่ถึงว่า คนสำคัญของการเชิดคือเด็ก ถ้าขาดเด็กซะก่อน หนังใหญ่แบบนอนจบ
ชอบครับเห็น วันนั้นมาเที่ยวงาน หนังใหญ่ไฟกะลาแล้วเห็นเขาเล่นกันก็เลยติดใจ
ของวัดบ้านดอนนะครับ จะเป็นลักษณะพี่สอนน้อง เขาจะสืบมาเป็นรุ่นๆไป เพราะว่าเราไม่มีตังไปจ้างครู ที่เป็นระดับครูโขนหรือว่าครูที่ทางด้านนาฏศิลป์เขาก็เลยใช้ระบบพี่สอนน้อง
อายุตอนนี้สองขวบกับอีกสิบวันเขามาตั้งแต่โรงละครตั้งแต่ยังเดินไม่ได้ ก็ยังคลานอยู่ในโรงละครนะคะพอเขาเห็นบ่อยๆ เห็นพี่เขาเล่นบ่อยๆ เขาก็อยากจะเล่นบ้าง
ก็ตอนแรกก็ตามเพื่อนมาครับ ตามเพื่อนมาก็มาหัดเล่น ตอนมาก็มาด้วยกันก็ประมาณยี่สิบคน เล่นไปเล่นมาก็เหลืออยู่แค่คนสองคนเนี่ยครับ เก้าขวบครับ
เก้าขวบมาเล่นแล้ว
ครับ ก็ไปสวีเดน ก็ตอนนั้นได้รางวัลการประกวดครั้งที่หนึ่งครับ เป็นรางวัลการการแสดงครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยอ่ะ
ครับ เป็นการแสดงเกี่ยวกับหุ่นหุ่นละครอะไรเงี้ย แล้วก็ฮ่องกง แล้วก็ไปกรีซครับ
กรีซ
ใช่ครับ
อาจจะออมสินน่ะ
ก็ตอนนั้นมีก็ ผมก็ทำหน้าที่เป็นแบบว่าเป็นพี่สอนน้องอะไรอย่างนี้ด้วยครับ ก็เลยพาพาสนใจพาลูกมาหัดซ้อม เพราะว่าเราต้องมาสอนเด็กคนอื่นด้วย ลูกก็มาตามมาด้วยทุกวัน ตอนนั้นก็ออมสินเขาก็เห็นพี่มาเล่นทุกวัน เขาก็อยากจะทำตาม ก็เพิ่งถึงสองขวบ ก็อยากให้เขาสืบสานต่อไป จะได้มีนักแสดงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ว่าอะไร
เอาเด็กโตด้วย เอาไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน ไหว้ก่อน
ลาบ สาเด็จทรง รถทรงยืน อินทา ทรงนา โต ภา ทรงนั่งลงมันนอน ปะปะหนึ่งปะปะหนึ่งปะปะหนึ่งปะหนึ่งปะยืนเอิงเอิงเอิงปะเอิง เอิงปะเอิง เอ้ย
บนบนบนเอาบน อ่าตามครับ เอาแล้วเอาแล้วทำไงเอาจะไป เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนออมอยู่ไหน ฮะอ๋อจะตรวจทับเลย เอ้ยแยกให้แยกให้แยกให้ออมได้
ก็มาพร้อมกันกับบิว มาด้วยกันนั้นหลายคน ตอนนี้ปัจจุบันก็เหลือแค่สองคน ผมกับบิวที่เป็นรุ่นเดียวกันมาสอนน้องๆด้วยความ มาด้วยความ ใจรักพอน้องๆคนที่ผมสอนเสร็จแล้วก็ไปแสดงส่วนผมกับบิวแล้วก็อาจารย์ไพก็มาช่วยกันพากย์แล้วก็จะมีน้องที่มาช่วยก็จะเป็นน้องที่ไปเรียนต่างจังหวัดอย่างเรียนนาฏศิลป์จันทร์เรียนที่ที่อื่นเนี่ยเวลาว่างเขาก็จะกลับมาช่วยเนี่ยผมมองว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไม่อยากไปที่ไหนก็อยากจะทำอยู่ที่นี่เพราะว่าหนึ่งคือเราได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆส่วนหนึ่งก็ เดิมทีครูครูสมัยก่อนเขาก็เขาก็ปลูกฝังอยากให้เราเนี่ยมีใจรักในเรื่องของการแสดงหนังใหญ่ หน้าที่ของเราคือสานต่อมีเด็กหลายรุ่นหลายวัยมารวมกันเนี่ยในเรื่องของการทำกิจกรรมน้องๆเห็นรุ่นพี่ทำในสิ่งที่ดีๆเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีนอกเหนือจากนั้นก็คือช่วยกันในเรื่องของอย่างน้องๆมีการบ้าน ที่สามารถสอนได้ระยะเวลาที่เราสอนเด็กเนี่ยในช่วงของตอนเย็นถึงมืดก็คือก่อนที่เราจะซ้อมเนี่ยผมก็เลยถามว่าใครมีการบ้านก่อนใครมีการบ้านเนี่ยมาช่วยกันทำมามากลางแล้วก็คนนี้ทำอะไรบ้างทำได้ไหมทำไม่ได้เดี๋ยวพี่ช่วยสอน อยู่กันแบบครอบครัวอยู่แบบพี่แบบน้อง
แม้กระทั่งการสร้างตัวหนังใหม่ๆขึ้นมาเพื่อใช้ในการแสดง ศิลปินตัวน้อยๆเหล่านี้ครับก็จะช่วยกันสร้างช่วยกันทำขึ้นมา การแสดงที่เห็นอยู่นี้บางท่านที่เคยดูหนังใหญ่มาบ้างอาจจะสังเกตว่า เอ๊ะทำไมจึงไม่มีจอ ไม่มีการก่อไฟให้แสงสว่างเหมือนการแสดงหนังใหญ่โดยทั่วไปก็ต้องเรียนว่าการแสดงหนังใหญ่ในครั้งนี้เกิดจากการที่อาจารย์อำนาจมณีแสง ศิลปินจังหวัดระยองกวีจังหวัดระยองผู้เป็นกำลังสำคัญในการอนุรักษ์และสืบทอดหนังใหญ่วัดบ้านดอน ได้ถึงแก่กรรมลง บรรดาคณะนักแสดงหนังใหญ่วัดบ้านดอนจึงจัดการแสดงที่หน้าศพของอาจารย์อำนาจมณีแสง และเนื่องจากในวันนั้นเกิดพายุและฝนกระหน่ำหนักจึงทำให้การแสดงหนังใหญ่ที่เตรียมไว้กลางแจ้งแบบขนานแท้ดั้งเดิมก็คือมี เขาเรียกว่าหนังใหญ่ไฟกะลา จำเป็นต้องงดไป แล้วเข้าไปแสดงในอาคารที่หน้าศพของอาจารย์อำนาจมณีแสงและจากเรื่องเดิมที่ใช้ในการแสดงก็คือเรื่องรามเกียรติ์ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นการแสดงเรื่องพระอภัยมณีตอนหนึ่งจากบทที่เขียนขึ้นมาใหม่
ครูบา อาจารย์การละคร หนังใหญ่ วัดบ้านดอน อนุสรณ์ยิ่งยนต์ ผลงาน เพิ่ม ปลาต่างๆก็แหวกว่าย โดยมีปลานักเลงอยู่หนึ่งตัว เที่ยวเล่น ที่เรียกขาน มีความชำนาญในการบน เอามาว่า ยาวยาวเป็นปลานั่นแน่ บอกแล้วไม่ไปต้องสอนหรอกเดี๋ยวมันไปเองนั่นแหละ อย่าปลดเกินนี่จะหันมาอีก หนังใหญ่วัดบ้านดอนเนี่ยนะ เราอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี่กี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เราฝึกรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่นแต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีเด็กเชิด หนังใหญ่วัดบ้านดอน มันก็คงจะจบ คงจะไม่มีการ ไม่มีการสืบสานต่อ
เราพูดได้เต็มปากว่า หนังใหญ่จะอยู่หรือจะไป ขึ้นอยู่กับเด็กๆรุ่นใหม่เหล่านี้นี่เอง ถ้าไม่มีพวกเขา หนังใหญ่ก็คงเหลือแต่ซากของหนังสัตว์ที่ฉลุเป็นรูปร่างแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ เด็กๆเหล่านี้แหละครับที่เป็นกำลังสำคัญที่ทำให้หนังวัวหนังควายมีลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง